อันนี้ซัดใช่ใช่ใช่
โยนยาวๆเยี่ยม สวยงามครับลูกนี้เรียบร้อยเขาว่าว่าเขาครับ
สวยป๊อปสวย
เดียวคนเดียวคนเดียวมาเลยมาเลย
แรงมาได้แรงมาได้
สับได้สับสับได้ครับ
ไปยิงไปยิง ไปยิงเลยไปยิงเลยครับ
คนเดียวคนเดียว
ไปยิงเลย โอเคคือคือคือไปยิงไง
ซื้อมากูก็ซื้อมาเหมือนกันแล้ววะ
ปล่อยให้ยิงอย่าใจ
ต้องซื้อมาเหมือนกัน
ตอนนี้คือ กรุงเทพ นำไปสองหนึ่ง
เยี่ยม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 เอ็น เอ็น
มึงถอดเสื้อดิ เออ เปลี่ยน เปลี่ยนมือประตูนะครับตอนนี้เราต้องใช้มือประตู ทีม ทีมคณะการบัญชีและการจัดการตัวนี้คือมือประตูมือหนึ่งของ
ยิ้มได้นะครับ
คณะการบัญชีและการจัดการนะครับ
ยิ้มได้นะครับ
ฟื้นแล้วครับผม
เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ปี สองพันสอง ครับ ครับ ตีครับสถาปัตย์นะครับ ไม่ใช่ กองเชียร์ตัวแดงครับจังหวะนั้น